มีแค่30 AGE เอง
106 AGE ข้าวขาว
นี่อะไร
16 AGE ข้าวกล้อง 22 AGE ค่ะ
20,000 AGE เลยนะตะกี้เท่าไหร่
30 ค่ะ
อันนี้คืออะไรรู้ป่ะ
อะไรคะอาจารย์
หนังสือบอกความแก่กินอะไรแล้วแก่
มีด้วยเหรอคะ
ยังไม่มีในประเทศไทยนักวิจัยนักวิทยาศาสตร์ญี่ปุ่นใช้เวลาหลายปีในการคิดเลยนะคุณคิดว่ากินอะไรแล้วแก่ถามหน่อยดิ
น้ำตาลแน่นอนเลยค่ะ
ก็มีส่วนแล้วไม่ใช่น้ำตาลกินแล้วไม่แก่เหรอถามหน่อยเดี๋ยวจะเปิดให้ดูอย่างนี้ก่อนเอาเปิดให้ดูเลย
ก็ <laughs>
เขาเรียกว่าอะไรนะ EXAGE Handbook คืออะไรตัวอย่างของ AGE ตัวอย่างของสารความแก่ที่อยู่ในอาหาร
อ๋ออ๋อ
มาดูกันอันไหนที่มี AGE น้อยดูนะนี่คือผักอะไรผักต้มนะดูดิมี9 กิโลแคลอรี่เป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วแต่นี่ดูดิมีแค่30
อืม
AGE เอง
AGE มันต้องสูงเท่าไหร่คะอาจารย์
คืองี้ถ้ามีตัวเลขที่สูงก็คือมีความแก่เยอะอันนี้30ไม่ถือว่าแก่นะเดี๋ยวดูอันเยอะๆเลยเป็นหมื่นเลย
อืมหมื่นด้วยเหรอคะ
มีหมื่นด้วยดูอันนี้ก่อนนี่คืออะไร
พิซซ่าหรือเปล่าคะ
เขียนว่าอะไร
21,783 EXAGE
นี่คือ 20,000 AGE เลยนะตะกี้เท่าไหร่
โอ้โห30ค่ะ
แล้วนี่เท่าไหร่
อันนี้21,000 เลย
20,000โอ้โหเลยไหม
โอ้โห
นี่คืออะไร นี่คือ mix pizza นี่คืออะไรซีฟู้ดพิซซ่านี่เท่าไหร่
19,676 AGE
ใช่ เยอะไหมล่ะข้างล่างสีดำนี่คือแคลอรี่เท่าไหร่
1,279 แคล
นี่เท่าไหร่
1,211 แคล
แคลก็เยอะนะเพราะใน1วันต้องกินแคลอรี่เท่าไหร่เพื่อนๆใน1วันผู้ชายไม่ควรกินเกิน 1,600 กิโลแคลอรี่แค่มื้อเดียวก็เป็นพันแคลอรี่แล้วนะแสดงว่ากิน2มื้อเกินแล้วแคลอรี่ก็สูงด้วย
โอ้ โอ้
AGE ก็สูงด้วย
โอ้
ดูต่อนะ
กินทุกวันหน้าคงแก่มากเลยนะคะอาจารย์
ก็ไม่รู้ไงเราไม่รู้ไง
โอ้โห
ก็มีซีฟู้ดมีอาหารผสมแล้วมันมีคุณค่าทางอาหารครบถ้วนแต่ที่ไหนได้
อืม
AGE ทำให้เราแก่ และอะไรทำให้เราแก่และอะไรคือ AGE ล่ะดูต่อนี่อะไรครับ
อื ม อันนี้ซูชิค่ะ
ซูชิดูดิ AGE เท่าไหร่
โอ้น่าสนจังค่ะอาจารย์น้อยค่ะ
น้อยไหม เท่าไหร่
106 AGE 69 AGE
นี่อะไร นี่อะไร
88 AGE
ซูชิส่วนใหญ่มีไม่ถึง100 AGE เลยนะ
อืมเอ๊ะ
น่าสนไหม เพราะอะไรใช่ไหมเดี๋ยวไม่เป็นไรต่อนะมางูโระแซลมอนอุนิอะไรเนี่ยมี AGE ไม่เยอะเลยนะ
อืม
และแคลอรี่ก็ไม่เยอะด้วย
อืม
นี่มาดูข้าวกันมาดูข้าวกันข้าวขาวเท่าไหร่ครับ
ข้าวขาว 16 AGE ค่ะ
ข้าวขาว16 AGE เนาะนี่คือกล้องเท่าไหร่
ข้าวกล้อง 22 AGE ค่ะข้าวขาว 16 AGE ค่ะ
ใช่มันน้อยมากนะเมื่อเทียบกับพวกพิซซ่านี่เท่าไหร่10,000 AGE นะ
อืม
มาดูไข่กันไข่โอเมล็ตเท่าไหร่เนี่ย
2,892 AGE ค่ะ
ก็ไม่ถึงกับหมื่นแต่ก็มี AGE บ้างเนาะก็ประมาณหนึ่งแต่ไม่ถึงว่าเยอะเมื่อเทียบกับพวกพิซซ่ามาดูนี่คือเค้กเท่าไหร่
2,998 AGE ค่ะ
ดู เอแคร์เท่าไหร่
โอ้โห 2,298 AGE ค่ะ
โอ้โหของคุณแต่ไม่เท่ากับพวกพิซซ่านะเป็นหมื่นนะ20,000 14,000นี่โอ้โหต่างกันเลยนะ
โอ้
มันมีอะไรเยอะแยะเลยพวกกลุ่มก๋วยเตี๋ยวกลุ่มของอาหารจีนกลุ่มของทอดนี่มาดูตัวนี้นี่คืออะไรทงคัตสึเท่าไหร่
17,000
17,000 เลย
337 AGE โอ้โห
เนี่ยแหละ 17,000 เลยเรามึงอร่อยอร่อยเนี่ยแหละสรุปแล้วมันคืออะไร
โอ้อาจารย์คะหนังสือนี่ดีจังเลยค่ะหาซื้อที่ไหนคะ
มันไม่มีในประเทศไทยอะดิผมไปสัมภาษณ์ที่ประเทศญี่ปุ่นแล้วคุณหมอเขาให้มาเข้าห้องแลบเลยนะเอางี้ดีกว่าผมจะอธิบายก่อนแล้วคุณเข้าใจคุณจะได้เลือกกินอาหารได้ถูกต่อไปถ้าคุณไม่รู้คุณต้องพึ่งหนังสือเล่มนี้ตลอดชีวิตไม่ดีใช่ไหมถ้าเรารู้เองเราเลือกกินได้ดีกว่าไหม
ดีค่ะ
เราต้องมีความรู้นี้ก่อนก่อนที่จะได้ข้อมูลตรงนี้ดีไหม
ดีค่ะ
สรุปแล้วครับทั้งหมดเนี้ยทางนักวิจัยและคุณหมอที่ชื่อยามางิชิเนี่ยคุณหมอบอกว่าของที่แก่น้อยสุดคือ ของดิบครับ
อืม
ดิบแล้วมาต้มแล้วมาย่างแล้วมาทอดผมพูดเลยครับดิบ
ดิบ
ต้ม
ต้มย่าง
ย่าง
แล้วก็ทอด
ถูกต้องเลย จำไหมดิบต้มย่างทอด
ดิบต้มย่างทอด
โอเคไม่เป็นพูดตามนะดิบต้มย่างทอด
ดิบต้มย่างทอด
โอเค
ดิบนี่กินในประเทศไทยมีพยาธิหรือเปล่าคะ
ใช่ใช่คือที่ประเทศญี่ปุ่นเขาเลือกไว้แล้วไงว่าปลาแบบนี้มันจะไม่มีพยาธิปลาแบบนี้จะมีพยาธิน้อยแล้วพวกไข่ดิบพวกนี้มันจะมีไข่ที่ดีที่สดและปลอดภัยไม่ใช้ยาปฏิชีวนะอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เขากินของดีๆได้จริงๆถ้าเราเป็นไม่ได้ให้เรากินของดิบแต่ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีภูมิอากาศที่ร้อนก็เลยกินดิบยากหน่อยถ้าเป็นไม่ได้ถ้าไปที่ประเทศญี่ปุ่นมีโอกาสกินของดิบได้คุณจะได้ AGE ที่ต่ำแล้วคุณจะได้แข็งแรงมากเลยต่อไปก็คือถ้าเป็นไม่ได้คือต้มปลาที่ดีเนี่ยเอามาต้มแต่ถ้ามาทอดหรือเอามาย่างเนี่ยได้ AGE เต็มๆเลยเห็นไหมคำว่า AGE คืออะไรไว้ดีนะมันคือการไหม้เวลามาย่างเห็นสีน้ำตาลไหมไอ้ตรงเนี้ยคือ AGE อันตรายเลย
อืม
มันเท่ากับเราสูบบุหรี่เลยนะ
อืม
เทียบเท่ากับเราสูบบุหรี่เราไม่สูบบุหรี่ใช่ไหมคุณไม่สูบบุหรี่ใช่ไหม
ไม่ค่ะ
แต่คุณกำลังกินของทอดกินของย่างอยู่มันถึงมี AGE เยอะในนี้เห็นสังเกตไหมพวกพิซซ่ามันไม่ไหม้นี่ถูกไหม
ใช่ค่ะ
พิซซ่าแต่ทำไมมี AGE เยอะ
อืม
เพราะมีการเอามาเข้าเตาอบและแป้งทอดพวกอะไรเนี่ยมันจะมี AGE เยอะ
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาคุณเอาไปเข้าเครื่องไมโครเวฟเวลามาอุ่นแล้วอุ่นอีกอุ่นแล้วอุ่นอีกคุณเจอ AGE 2 เท่า 3 เท่าเลย
อื
ไมโครเวฟซื้อมากินก็ร้อนอยู่แล้วแล้วเรามาอุ่นอีกทีเงี้ยนั่นคือกระบวนการเจอความร้อนอีกทีเข้าใจยัง
ม เข้าใจแล้วค่ะ
โอเคแล้วที่คุณบอกเรื่องความแก่ก็คือน้ำตาลถูกต้อง ฟังให้ดีเรื่องน้ำตาลเนี่ยนะฮะคุณหมอวิจัยเลยนะเอาเนื้อของไก่เนี่ยนะมาใส่น้ำตาลแล้วปล่อยไว้ในอุณหภูมิของคนเนี่ยก็คือประมาณ37ใส่ไว้ประมาณ2วันเนื้อไก่เนี่ยมันจะกลายเป็นแข็งตัวไปเลยนั่นเกิดกระบวนการ AGE เกิดการแก่ในที่นี้คำว่าแก่คืออะไรเพื่อนๆจำได้ไหมแก่ทำให้เราเกิดเรื่องอะไรขึ้นไม่ใช่ว่าหน้าย่นอย่างเดียวนะทำให้ระบบการคิดระบบการทำงานของอวัยวะแก่แก่ก็เท่ากับอะไรภูมิต้านทานก็ตกภูมิต้านทานตกก็คือเราก็ป่วยง่ายนั่นคือระบบของการแก่โอเคต่างกันไหมถึงบอกไงว่าอีกคนหนึ่งกินข้าวเหมือนกันกินอาหารเหมือนกันไม่สูบบุหรี่แต่ทำไมคนนี้มันแก่เร็วแต่คนนี้ทำไมมันแก่ช้าก็เพราะว่าอีกคนกินอาหารที่มีสารความแก่เยอะอีกคนหนึ่งกินอาหารที่มีสารความแก่น้อยก็ต่างกันไง
อืม
เรารู้แล้วเราตั้งใจกินก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเราไม่รู้แล้วกินน่ะเนาะประมาณว่าถ้าเรารู้อะเราเลือกกินได้แต่ถ้าเราไม่รู้เฮ้ยทำไมฉันแก่เร็วจังเลยเขาป่วยง่ายจังดีไหมเป็นประโยชน์ไหม
ดีค่ะ
เพราะนั้นคุณต้องเรียนรู้เรื่องอะไร1อย่ากินน้ำตาล2อย่ากินของ
ทอด
ของทอดของไหม้และในเนี้ยบางทีอ่ะเฮ้ยเราแปลกใจผมยังแปลกใจเลยนะเฮ้ยอันนี้มันไม่น่าจะมี AGE เยอะแต่มันมีเยอะขึ้นมาได้
อืมแล้วดูยังไงอะคะสังเกตยังไงคะ
เออ โอเค โอเคถ้าคุณอยากได้นะผมส่งให้ก็แล้วกันดีไหม
ดีค่ะ
สำหรับคนที่ add มาที่ตรงนี้ถ้าไม่ add มาที่ตรงนี้ผมอนุญาตไม่ตอบนะคือทั้งหมดเนี้ยมันมีอยู่เท่าไหร่เนี่ยโอ้โหเป็นร้อยหน้าผมสแกนให้ไม่หมดนะเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผมจะสแกนให้บางส่วนดีไหม
ก็ยังดีค่ะดีกว่าไม่ได้เลยค่ะ
ใช่ <laughs> ผมสแกนแล้วส่งให้ทุกคนนี่คงไม่ไหวเนาะงั้นผมส่งให้ประมาณบางหน้าก็ได้ประมาณ 15-20 หน้าก็แล้วกันยังเดียวไม่ได้นะสำหรับคนที่สนใจก็ add มาตรงนี้ถ้าไม่ add มาตรงนี้ขออนุญาตไม่ตอบนะครับจะสแกนให้เพื่อนๆนะครับให้ add มาตรงนี้แล้วเขียนว่าสนใจอยากได้ข้อมูลหนังสือ AG อย่างนี้นะครับ